คราวนี้กูไม่อยากคุย
ทำไม
ไม่อยากพูดถึง
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบเจ้าของเก่า โกยไปด้านขวาเลย
ไข่มันใหญ่พี่
นี่แค่ของลูกนะแค่พ่อ
เก็บอย่างดี
เล่นลูกยับเลยละ
เออ
อยู่ของพ่อไหม
นี่
มีเหรอ
มี
นี่
โห
จ้องลูกพ่อจ้องลูก อันเนี้ย
โห
สิบขวบโค่นแชมป์โลกรถทามิยา
เฮ้ย
ใช่พี่
นี่ถ้าเป็นเช่ก็ ครับพ่อ
ไปไหนละ เข้าห้องแรกไป
เดี๋ยวผมถ่ายแล้วครับพ่อ
เหรอ
ครับพ่อ
เดี๋ยวไม่รอ
เดี๋ยวไม่รอครับพ่อ ไม่รองเท้าก่อน ดูแล้วครับพ่อเบนซ์พาเดินแล้วครับ ชอบครับพ่อเดี๋ยวจะขโมยกีตาร์พ่อด้วยครับเดี๋ยวจะขโมยกีตาร์พ่อกลับบ้านด้วย <laughs> ถ้าขโมยไม่ได้จะขโมยเครื่องไวนิลพ่อด้วย ไม่บอกมันเท่วะลุมสิไอ้นั่นมาหลังกูเสร็จแล้วอะ
รถไม่มีอะไรเลย
รถคันเดียวเขาลุมล้างกันเกือบสิบคนนี้เหรอ
แปลว่าเขาไหวไงที่นี่เขาไหว
อ๋อเน้นไวเหรอ ล้างรถนี่มันต้องอย่างงี้นะ
ไม่บอกใหม่ครับเนี่ยบ้าหรือเปล่า
เอาบอก อ้าวเมื่อกี้ก็พูดอยู่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่บอกเท่วะ
บอกใหม่ครับเนี่ยผมเห็นครับผม
ยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดยังไม่ได้กดก็บอกแล้วว่าเบาะใหม่
เบาะใหม่ว่ะเท่ว่ะ
อะไรของมึงเนี่ยรีพีทด้วย
เบาะใหม่
<laughs>
นี่หนังอะไรหนังวัวเลย
หนังมึงไม่อ่านอีกละหนังนกเอี้ยงตัวผู้
อะไรอะ หนังนกเอี้ยงตัวผู้
หนังนกเอี้ยงตัวผู้ล้างดีดิเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เกือบสิบคนนะ
เก้าคนเพื่อเป็นการเสียเวลาเชิญเจ้าของ car care นะฮะ เข้ารายการแม่งเลยรายการกูอินดี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
น้องเบนซ์ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เบนซ์น้อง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 เบนซ์
น้องเบนครับผม
เอาอีกแล้วเข้าเลย
นี่ car care คุณ
ครับผม
ชื่อ car care ว่า
อ่า Be Clean Car Detailing ครับพี่
นี่ท่านผู้ชมได้เอาเสียงเรียวๆเลย คำถามเดียวเลย
ครับ
มึงจะไปเปิดที่นนท์เมื่อไหร่วะ
เออ
กูชอบมากเลยแปดคนลุมเนี่ย
เออเร็วด้วยนะ
โอ้มีมากกว่านี้ด้วยนะพี่จริง
จริงเหรอ
โอ้โห
คันเดียวเคยลุมกี่คนวะ
มันมันแล้วแต่ถ้าเด็กมันว่างหมดมันก็มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าแบ่งแยกหน้าที่กัน มันจะช่วยลุมกัน
อ่า โอ
ดูยังโอ้โห
้
แป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวก็เสร็จ
เยอะมากอ่ะ
ก็มันจะมีช่วงโควิดพี่ที่แบบว่าลูกค้าไม่อยากลงจากรถเขาก็ต่อแถวกันเลย ล้างเสร็จเขาก็
วนมา
วนมานี่ปุ๊บแล้วก็มีป้ายสแกนได้เลยพี่
ข้างนอก มีทำป้ายเลย
ทำไม
มึงรีบใส่ คิว อาร์โค้ดอะแล้วรอยเบนซ์เผยแล้วแปะแทน
แล้วก็ แหมเราฉลาดที่ผายเลยมึงเออ
ขึ้นเขาชื่อเรา
ได้ยินพี่ได้ยิน
นี่คืออาณาจักรคุณเลยนะ
ใช่
บีคลีนใช่ไหม
Be Clean ครับ
บีเปิดกี่ปีแล้ว
เปิดมานี้เข้าปีที่สิบเต็มๆแล้วครับพี่
โหเปิดมาสิบปี
สิบปีแล้วอ่ะ
เปิดมาสิบปีแล้วพี่
กูเปิดสามปีกูเจ๊งไปแล้ว
โอ้ยเขาไม่เจ๊งเขาเรียกว่าเปิดมาเพื่อหาประสบการณ์
ใครที่เป็นแฟน Facebook นะ ก็จะเห็นน้องเบนซ์นะครับอยู่ใน
ครับ
วงการ รถแต่งรถซิ่งเหมือนกันนะครับ
อ่ะฮะ ใช่เขาอยู่ทีมวิงมะ
ก็ อยู่ทีมวิงอยู่ทีม
ใช่ครับอยู่วิงครับ
ทีมวิงอ่า
วิงทีมเก่าแก่เหมือนกัน
ทีม
เราไม่ได้พาท่านมาดูกิจการ
ใช่
car care
วันนี้เรา
แต่นี่เป็นกิจการที่หาเลี้ยงดูชีวิตเขาแต่เราจะพามาดู
ใช่
เขาเรียกว่า garage
Streetgarage
ใน car care แถวกรุงเทพกีทาเรียกอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ได้เลยพี่
อืม
ก็มี garage เฟี้ยวๆเหมือนกัน
เยอะ
สะสม อันนี้เล่นทุกอย่าง
ใช่ ใช่
เออ
เมื่อกี้เราแอบเดินไปดูแล้ว
ไปดูไหมไปดูไหมไปไป
ไปดูไปดูป่ะ
ไปพี่
สดรายการเราเรา real time อยู่แล้ว
โอ้โห
วันที่แม่งไม่ถ่ายงานแดดไม่มีฟ้าครึ้ม พอวันจะถ่ายงานแดดเปรี้ยงเลย
เมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วพี่ผมมาเปิดร้านเล็กๆอยู่ในปั๊มแก๊ส
อ่า อ่า
อ่าฮะ
อยู่ตรงเนี้ยปากซอยนี่เองแล้วมาล้างได้ช่องเดียวแล้วก็เช็ดได้ทีละสองสามช่อง
อ่า อ่า
อ่า
ล้างจนเจ้าของปั๊มแม่งไล่ผมออกจากปั๊มอ่ะบอกว่ารถมึงเยอะเกิน
อ๋อเหรอ
ผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยมาหาที่ที่มันอยู่ตรงนี้แหละ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
แล้วทำไม car care กูไม่มี เยอะเกินบ้างวะ
โอ้โห
ใช่เยอะเยอะจนแบบว่าเขาแบบเออเชิญออกนะยังไม่ครบสัญญาเลยเขาเชิญออกเลย
เอ อ เชิญออก
เหรอ
เชิญออกเลยพี่เพราะร้านเล็กๆคือที่จอดในปั๊มมันไม่เยอะแล้วบางทีเราทำ
เลย
car care มันต้องใช้ที่จอดรถ
เหตุผลทำไมรถมันเยอะเพราะเราล้างดีล้างถูกปะหรือว่าไง
อ๋อ
ไม่ได้ถูกคือผมมาดูแลเองคือผมกับป๋าดูแลดูแลตั้งแต่แปดโมงยันแบบ
พ่อเขาชอบ
ใช่
อ
พ่อเขาชอบืมาก
มอ๋อ
พ่อเบนซ์เนี่ยเขาอยู่มันเหมือนเพื่อนกันเลย
อ๋อเหรออ่าเมื่อกี้
ใช่
อืมเขาอยู่กันเหมือนเพื่อนเหมือนไม่ได้เป็นพ่อลูกอะ
เจอ อ่า
ใช่
ลูกเล่นอะไรพ่อเอาด้วย
เอาจริงเหรอ
อ่ะเขาแพ็คคู่กันไปเลยใช่ไหม
เออ
ใช่พี่
เออแต่จริงจริง
โอ้สนุกว่ะอย่างงี้
<laughs> สนุกสนุก
จริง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 นี่คือโรงรถของคุณ
เออ
ใช่นี่ก็คือเป็นเป็นที่เก็บรถของผมพี่ก็คือถ้ามีลูกค้ารายเดือนผมก็จะใช้ตรงนี้เป็นที่ที่ที่จอดลูกค้ารายเดือนไป
อ่ะฮะ
อ๋อรับลูกค้ารายเดือนด้วย
ใช่เราจะไม่ได้รับเยอะจะรับแค่แบบว่าปากต่อปากกันใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
อ๋อคนรู้จักกัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่เชื้อคือเข้าใจ
มาฝากจอดว่างั้น
นี่รถ
ใช่
เถอะ
คุณหมดเลยสี่คันตรงนี้
อันนี้สามคันผมหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าฝากรายเดือนพี่ใช่
นี่
ข้างบน
ใช่ใช่ครับใช่
คันนี้รถคุณ
ใช่อันนี้ก็จริงๆอ่ะผมดูแลรถบ้านเนี่ยมา สี่ห้า ปีแล้วเจ้าของมือเดียวป้ายแดงเลยเป็นรถคุณแม่นี่เพิ่งวิ่ง
อ่ะ
เจ็ดหมื่นกว่าโลเองพี่เป็น ซี สองห้าศูนย์ น่าจะ option เต็มสุดในไทยแล้วพี่เบรกล้อมาจากโรงงานแล้วก็มีเรดาร์มีเบาะเป็นแอร์แล้วก็ซันรูฟปกติจะช่องเดียวอันนี้แม่งพาโนรามาเลยพี่
อืม
อ๋
ยาวถึงข้างหลังเลย
ยาวไปถึงข้างหลังเลย
อ
ใช่แล้ว ซี สองห้าศูนย์
โอ้
เนี่ยคนทำ car care จะได้เปรียบ
ใช่พี่
ทำไมอ่ะ
เราผมมีอาชีพ car care
ได้ขับรถเยอะ
หนึ่งไม่เว้ยลูกค้าเนี่ยพอ
เขาจะขายเขาจะมาหาเราก่อนพี่
ทำยังไงขายที่ไหนดีแบบอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่
อ๋อ
แล้ว
ใช่พี่
ปรึกษา
แล้วพอเขาเขาเอ็นดูเราเพราะเราบริการเขา
อ่า อ่า
เราในอาชีพไม่ได้บอกว่าเอาเปรียบนะมันก็จะได้ราคาที่สมเหตุสมผล
ใช่พี่
อ่า
ก่อนที่จะเป็นราคาปลีก
คือถ้าเขาจะขายเต็นท์เขามาขายเราดีกว่าเขา
ใช่
เออ
เราดูแลต่ออะไรเงี้ย
แล้วคันต่อไปเขามาล้างเขาก็จะเห็นรถเขาอยู่นี่
ใช่
อะไร
เออ
พี่ไม่ขายแล้วขายแดกแล้ว
อย่างนี้ เดี๋ยว
อุตส่าห์พูดให้ดูดี
กูสาพูดให้ดูดี
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับพี่ครับ
แล้วคันนี้สวยคันนี้
คันนี้
สวย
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 สวยพี่
คันนี้สวย
คันไอครีม
ก็เลยก็เลยต้องเอาคือจริงๆอ่ะ ซี ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ตัวเนี้ยมันเป็นคันที่สี่ของบ้านผมแล้วผมว่าจะไม่ขับแล้วแต่พอเจอล้อเบรกที่แม่งมา complete จากโรงงานมาเลยคือติ๊กมาเลยก็เลยต้องเอาพี่
อืม
อืม
ยอม
สีไม่เคยทำเลยมึงเนี่ย
เดิมทั้งคันพี่เขาไปพ่นแลกเกอร์แสนกว่าบาทด้วย
อืม ใหม่กิ๊บเลย อ๋อเหรอ
อ่าแลกเกอร์ให้มัน
ให้มันหนาขึ้นอะไรเงี้ยพี่ใช่
ให้มันหนาเพราะสีเบนซ์สีรถยุโรปมันจะบาง
ใช่ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวท่านผู้ชมชอบพูดกันว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้พ่นสีกัน low cost ใช่ไหม รถยุโรปก็ low cost นะครับชั่วโมงนี้
<laughs> ประหยัดต้นทุน
เออเมื่อก่อนเคยเห็นรถยุโรปพ่นข้างในเป็นสีรองพื้นไหมล่ะ
ไม่ไม่เท่าไหร่เขาต้องกิฟอ
ห้องเครื่องอ่ะ
บาง
ยู่แล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวนี้ก็
เหมือนกัน
เออเหมือนกันเหมือนกันอ่ะขับเบนซ์เข้าใจได้คันนี้เชษคุ้นตาไหม
เออ อ่า นี่นี่คุ้นตามาก จริงๆในบ้านเรารถมันก็ไม่เยอะอยู่แล้วนะ N-Box อะ แต่คันนี้ก็แต่งเป็น Spoon ด้วย
อันนี้เอ็น วัน พี่ เอ็น วัน
เออ เอ็น วัน
คันนี้กูไม่อยากคุย
ทำไม
ไม่อยากพูดถึง
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบเจ้าของเก่า
ใครเจ้าของเก่า
แถวอยู่แถวจรัญ
อ๋อ รู้เลย <laughs> ที่ขายผัดซีอิ๊วใช่ป่ะ
ลาดหน้า
อ๋อราดหน้าขายราดหน้า
รถเก่าพี่โอ๊ค
อ๋อรถกับพี่โอ๊ค
เบนซ์ก็ชอบซื้อมานี่คือ N
อืม
เอ็น วันพี่
N เอ็นวัน
เอ็น วัน แล้วมันต่างจาก
มันมี เอ็นวัน
N Box ไงวะ
คือด้วยรูปทรงพี่ เอ็น วัน มันจะเป็นทรงแบบการ์ตูนนิดนึงแต่ถ้าเป็น N Box เนี่ยมันจะเป็นเหมือนรถตู้มันจะเหลี่ยมขึ้นมาอีกหน่อยนึง
รถแม่บ้านหน่อยหนึ่งป่ะ
ประมาณนั้นที่เหมือนอารมณ์เอาผาดย่อส่วนลงมา
อ่าฮะ
อันนั้นเขาจะเป็น N Box พี่
แสดงว่า N Box มันก็ใหญ่กว่า เอ็น วัน
ใหญ่กว่าโดยโดยพื้นที่ห้องโดยสารใหญ่กว่าพี่
อืม
อันนี้เล็กกว่า
อ่าฮะ
เล็กกว่าพี่
เล็กกว่า
ดูดูน่ารักกว่า
ใช่ใช่
อ๋อนี่คือ Spoon ทั้งคัน
ใช่ คือด้วยความที่ตอนนั้นผมขับวากอนอาร์อยู่เป็นคนชอบเขาเรียกว่าเคคา
เออ
อ่าฮะ
ก็เลยอยากที่จะแบบมีไว้ครอบครองสักคันหนึ่งแต่พอเราเริ่มเริ่มเริ่มขับคันนั้นมาปุ๊บเออมันเริ่มชอบพี่แล้วกับคันเนี้ยที่ผมตามมาประมาณสามปีแล้ว
อ่า ครับ
ตอนนั้นมันก็เปลี่ยนมือกันไปเปลี่ยนมือกันมาจน
อืม
จนผมเหลือบไปเห็นว่าเฮ้ยมีคนลงขาย
อืม
ผมก็เลยต้องรีบบอกเอ้ยป๋าเอาไงดีวะเพราะว่าคันละเกือบล้านมันไม่ธรรมดาถูกป่ะพี่
ใช่ มันแพงมากนะ
แล้วรถแม่งสิบปีมันยังขายอยู่ประมาณ
อือฮึ
อืม
ล้านนึงอย่างเงี้ยคือแบบมันก็ต้องยอม
อืม
ราคามันไม่ตกนะ
ไม่ตกแล้วแม่งแข็งโป๊กเลยก็เลยแบบอ่ะถ้าอยากได้ก็ขายคันเก่าไปแล้วสองวัน
อืม
อืม
แม่งขายคันเก่าได้
อ่า
ก็เลยรีบมานี่เลย
ดวงสมพงษ์
ดวงแหละ
ดวงสมพงษ์ก็เลยเอามาตอนที่มามันก็เป็นล้อกระทะเดิมทุกอย่างเลยพี่ก็คือเดิมสนิทเลย
อืม ครับ
อืม
ก็เลยไล่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบรกอะไรเงี้ยพี่ตอนแรกก็กะกะจัดทรง Spoon ก็กะใส่แค่ล้อธรรมดาล้อ Spoon แบบเอ้เขาเรียกว่าอะไรงานโลต้าทั่วไป
อืมอืม
อืมอืม
แต่ใส่ปุ๊บมันก็ขาดเบรกก็เลยไปลองเบรกดูปรากฏเบรกที่จะใส่อะมันใส่พวก จี ดี อี จี ไม่ได้
อ่า
อืมต้องเล็กกว่า
มันต้องเล็กกว่าซึ่งเป็นเป็นแบบเหมือนแบบตัวใหม่ที่ต้องสั่งผลิตมัน
ใช่เป็น
อารมณ์เหมือน
ใช้เวลา
monoblock
ไมโครอ่ะแบบถ้าเป็น
ใช่
N เล็กก็ตัวไมโครอ่ะเออ
อืม ใช่ นั่นแหละ
อ่าก็กะเออสั่งเบรกมาก็จบก็เลยเออสั่งเบรกมาใส่กับล้อไอ้โลต้าตัวนั้นปรากฏ
อืม
ไม่เข้า
สั่งสามเดือนใส่ไม่ได้ต้องต้องลอง inner spacer อีกประมาณเซนหนึ่งแล้วก็ข้างนอกอีกนิ้วหนึ่ง
เพราะไอ้โลต้าหน้ามันเรียบใช่ป่ะอ่าอันนี้มันก้ามันยกหน่อยนึง
หน้ามันเรียบ โอ้โหช่วงนั้นผมว้าวุ่นมากพี่ไปร้านล้อใหม่ไอ้เจ้าเก่งกันนะสูตรล้อตาเก่งคือแบบไปยืมไปแบบไปขับเทียบจน
เออ
อ่ะโอเคบอกป๋าเอาไงดีวะล้อล้อก็ต้องโดนอีกประมาณเก้าหมื่น
ล้อแท้ไป ใช่
ล้อสิบห้าห้าครึ่งเก้าหมื่นเบื่อแล้วไปขายใครพี่มันขายไม่ได้เลยนะ
ใช่
ราคาพูดดีๆนะป๋ายืนอยู่นะ
ใช่
เออเออ
บวกยวงบวกยอดอะไรไปวันวันนั้นราคาหนึ่งวันนี้ราคาหนึ่ง
นี่แหละ
<laughs> ลืมลืมเบนบอกเบนลืม
เกมนะ เกมนะ
ไม่ผมหันหลังไม่เห็นอยู่นี่
อ่ะ มึง
เสร็จก็เลย
เกมนะ
มันก็เลยแบบเบรกมันมาแต่มันใส่ล้อไม่ได้แล้วก็เลยต้องต้องกัดฟันซื้อล้ออีก
อืม ใช่
อ่า
มันของคู่กันแหละ
ใช่ก็ล้อเบรกเนี่ยก็โดนไปประมาณหกเดือนเครื่องหกร้อยหกสิบ
มันเครื่องเท่าไหร่อ่ะเบนอันเนี้ย
หกร้อยห้าหกร้อยห้าสิบเออหก
เทอร์โบพี่น่าจะเครื่อง เอส หกหกศูนย์
อืมเอหกศูนย์
ขับสนุกกำลังขับสนุกเลยไมล์ร้อยสี่สิบก็ตัดร้อยสี่สิบเลยพี่ไปง่ายอันนี้ไปเร็ว
อืมแต่มันน่ารักมากเลยเนาะ
ใช่พี่
มันน่ารักมันน่ารัก
ไปญี่ปุ่นรอบนี้พวกมึงอย่าเช่าอะไรแบบนี้นั่งกันไปทำงานนะกูขอร้องนะ
<laughs> มึงอ่ะอ่ะถ้ามึงเป็นคนขับเราไปกันทั้งหมดห้าคน ห้าคน โอ้โห
เฮ้ยแต่มันนั่งหน้าได้สามคนพี่อ่ะพี่โก้ลอง
อ่ะนั่งหน้ามาไอ้
ไม่ไม่ไม่
เอาเอา
เส้นไอ้
ไม่พี่โก้ขยับมาตรงนี้ขยับมาตรงกลางนี่ขยับมาตรงกลาง
มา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 โอ้โหนั่งหน้าได้สามคน
เอาไปที่
มานี่มานี่
ไปนู่นไปนู่น
ไอ้อัพไอ้ตูนั่งหลังดิ ขึ้นมาขึ้นไปสามคนพ่อขึ้นแล้วไอ้ตูนขึ้นไปดิขึ้นไปดิ
คันเดียวก็พอมั้งพี่ไปญี่ปุ่น
เออไปญี่ปุ่นพอพอ
ขึ้นมาขึ้นมาเออ
เออเออ
สบายเลยเว้ย
สบาย
เออ
นั่งสบายดีเราอยู่โตเกียวเราจะไปฮอกไกโดกันขับไป
เออ
โอ้โห
เออ
ทุกคนครับ
เออ
กระเป๋าอีกคนละใบ
เออ
มึงไม่ต้องเทิร์นหลังคาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเรา
แต่ผมชอบนะพี่ที่แบบว่ามันเบาะหน้ามันเป็นโซฟาใครสุดแล้วพี่
เออ
โกยไปด้านขวาหน่อยสิ
ไข่มันใหญ่พี่
มึงจะพุ่งออกนอกกระจกไม่ได้นะโก้
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยข่าวมึงติดมันลงไม่ได้
เฮ้ยมันขับได้ มันหมดแล้วพี่มันกดสุดแล้วพี่
หมดละ
เออดุกดีดุกดี
เออมันก็ไปได้
เออ
ดุกดีดุกดีดุกดี
หกคนนั่งได้แต่กฎหมายมันนั่งได้กี่คนอ่ะถ้าญี่ปุ่น
ไม่ได้ญี่ปุ่นไม่ได้
ได้ได้สี่พี่
ได้สี่ใช่ไหม
ญี่ปุ่นไม่ได้ญี่ปุ่นไม่ได้ ญี่ปุ่นนั่งได้เต็มที่ก็
สี่สี่ไหม
ห้า
ห้าหลังสามเหรอ
ห้าได้ห้าได้ห้าได้หกโดนเลย
เออ แต่ทุกวันนี้ราคายังแข็งปักอยู่นะ
ราคาแข็งราคาแข็ง
แข็งแข็งพี่
แข็งราคาแข็งเลย
ไม่ด้วยความที่เราเห็นรถบ้านเรามันจะเป็น two-tone เหลืองหรือไม่หลังคาดำก็หลังคาขาวแต่คันนี้พี่โอเขา
อืม
custom ในญี่ปุ่นเป็น one tone ก็คือหลังคาเหลืองรถเหลือง
โอ
มันก็เลยมีที่มาที่ไปบวกกับประวัติพี่โอ๊คเคยเคยดูแลคันนี้อยู่แล้วเขาก็ขายต่อไปอะไรเงี้ยเราก็ไป
้
อ๋
อืม
ตามเก็บกลับมา
ซึ่งมันหายากแหละ
อ
ใช่รถ
อะไรอย่างงี้
คันนี้
ได้มาสิบปีสี่หมื่นกว่าโลเองพี่
คันนี้ไม่ธรรมดานะประวัติอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กว่าโอ๊คขับจะได้เนี่ย
อ่าฮะ
หัวเขกเสาไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นไม่รู้กี่ครั้งนะ
มูชิมูชิ
มูชิมูชิ มูชิมูชิกับเสาอยู่
พี่โอก็จัดการให้ล้อเบรก
การให้จัดการ
ครับ
หล่อมาก
ให้อ่ะอีกคันหนึ่งคันนี้เห็นในโซเชียลคุณบ่อยคุณเบนซ์
นี่
ใช่พี่คันนี้ก็เป็น อาร์ สามสิบสี่ พี่ก็คือช่วงก่อนหน้านี้ก็ขับ เอส สิบห้า อยู่แล้วก็แล้วก็เราเราลองขับหลังมาแล้วแล้วก็ได้
ครับ
feel มาประมาณหนึ่ง
ติดใจ
ติดใจก็เลยอ่ะปล่อยคันนู้นแล้วมันเป็นช่วงที่แบบได้ราคาก็เลยขายไปแล้วมาซื้อ
อ่ะฮะ อืม
อาร์ สามสิบสี่ คันนี้แทนพี่
อันนี้เป็น จี ที อาร์ หรือ จี ที เอสครับ
คันนี้เป็น จี ที ที ทำ จี ที อาร์ พี่
อืม
วาง อาร์ บี ยี่สิบหก ครบหมดแล้ว
อ่ะฮะ
ขับสี่
ขับสี่เรียบร้อยพี่แจ็ค วี เจ ดูแลพี่
โอ้สีต้นตำรับเลยนะ
ใช่
Bayside Blue
เบไซ
เออ
Bayside Blue
บลู ก็พี่โอกาลา ทู เค ดูแลพี่คันนี้
อือฮึ
กันชนหน้านิสโม
ใช่ Nismo S June
อ่า
ราคาก็ไม่ธรรมดาพี่
ไม่รู้
เพราะว่ากว่าจะได้มาพี่บางทีแม่งได้อันนี้มาอันนี้ไม่สวยอันนี้สวยคือแบบแม่งก็ต้องแบบหนึ่งสองสามมันทั้งหมดสามชิ้น
เอ
โอ้โ
อ
กว่าจะ
ห
ชนก็มีรู
ได้มาก็เกือบปีเหมือนกันพี่
ก็จะเดี๋ยวทำไมมันไม่มีเหมือนของพี่เปิ้ลน่ะที่เป็นไม้อย่างเงี้ยมันต้องมีไหม
อ๋อมันมันอาจ
ไม้ไม่เกี่ยวดิไม้นั้นมันตัวพิเศษ
อ๋
ใช่อันนั้นพิเศษพี่ใช่
ตัวโอโมริ
อ
ใช่ใช่
ตัวโอโมริ
อ๋อ
เฮ้ยพูดถึงเรื่องเคคาเมื่อกี้ลืมนึกได้
อะไร
ฝากถึงหน่วยงาน ราชการด้วยนะครับ ควรจะสนับสนุน รถแบบนี้วิ่งใน
รถเล็กๆนี้นะ
ใช่
ประเทศไทย
ใช่
นะครับแต่ก่อนท่านจะเซ็นร่างกฎหมายเพื่ออนุมัติรถแบบนี้เข้ามา
เออ
ขอให้ท่านแจ้งพวกเราก่อนเราจะได้ปล่อยพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ
<laughs> ไม่งั้นเราเคว้งครับ
อ่าเดี๋ยวราคาร่วง <laughs> เออท่าน
ติดดอยครับพี่
ท่านรัฐมนตรีกรุณาโทรแจ้งพวกเราก่อนเราจะได้ปล่อยผู้นี้ออกไปก่อนแล้วเราจะได้รอรถใหม่เข้ามา
<laughs> ไม่ล่วงเนี่ย
ไม่แต่เรื่องจริงถ้าเกิดว่าประเทศไทยมีรถแบบนี้
เยอะๆนะผมว่าดีนะ
ผมว่ามันมันก็ดีนะแต่ว่าแต่ว่ามันก็ต้องมีการสอบใบขับขี่อะไรที่มันชัดเจนหน่อยนะ
อืม ใช่
คือสุดท้ายมันต้องประเทศไทยชอบวัววัวหายล้อมคอกอ่ะ
อืมอืม
คนจะขับรถบนถนนได้อ่ะ ประเทศอื่นที่เขาใช้เวลานานมากนะ
อืม
แต่ประเทศไทยเนี่ย
แป๊บเดียว
วันเดียวอย่างกลัว
<laughs> มึงมันชั่ว
เอาเหรอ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 
<laughs> อย่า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 ไปกันหมด
ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่ารถแบบนี้น่ารัก
เออ
สองก็คือมันมันสามารถขับในเมืองได้คล่องตัวการจราจรมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จอดเจออะไรง่าย
ใช่ครับ แล้วมันไม่ได้เร็วมาก
มันประหยัดน้ำมันมากนะพี่
ใช่ประหยัดน้ำมันมากผมว่า
อืม
ไฮบริดก็อายอ่ะ
อืม
แล้วยิ่งรุ่นใหม่ๆที่เป็น เค คา เครื่องหกหกศูนย์เนี่ยแล้วแม่งมีไฮบริดเข้าไปอีกเนี่ย
โอ้โหประหยัด
ประหยัดชิบหายเลย
ประหยัดมาก
กูว่าไฟฟ้าก็ไฟฟ้าเหอะ
ใช่
ก็เจอกันได้เออ
<laughs>
อาจจะกินกว่านิดนึง
เออแต่ระยะยาวดีกว่าแน่นอน
เอ อว่ากันไปฝากถึงด้วยนะครับคราวนี้มาดูมันเป็นรถที่เขาเรียกว่าถ้าเมื่อกี้ประหยัดน้ำมันไอ้นี่ก็
อืม
ปั๊มน้ำมันเคลื่อนที่อ่ะเออ
<laughs> เออ <laughs> สวนทางกันเลยอ่ะ
เออเออเออ
ใช่แล้วก็เก็บให้มันเรียบร้อยพี่ให้มันดูดี twin turbo อะไรก็ให้มันแบบเออ
อื้อหือ
เก็บโล่งเก็บอะไรพี่กำลังดีไม่โล่งเกิน
ใหม่กิฟเลยอ่ะขับบ้างไหมเนี่ย
ขับบ้างพี่กลางคืน
เหรอ
ใช่กลางวันทำงานพี่
โอ้โห
เวลาขับติดลงโซเชียลด้วย
อืม
อืม
โอ้โหใหม่มาก
สวยสวยสวยรถเป็น จี ที ที
ทำจี ทีอาร์
อืม
พี่ใช่
ทำเป็นจี ที อาร์ นี่จะบอกท่านผู้ชมน้องๆเห็นไหมรถเนี่ยนะ ถ้าคุณดูแลรักษาให้มันเงางามตลอดสะอาดตลอดอ่ะไม่ต้องแต่งก็สวย
ใช่ครับ
จริงๆนี่พูดไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ
รถเดิมๆก็สวยได้
ครับ
มันเป็นเรื่องจริงนะ คือคุณขับ เนี่ย ซี อาร์ แซด ไอเช่เนี่ยเดิมๆเนี่ยถ้ามันสะอาดตลอดเวลาใหม่เอี่ยม
อืม ใช่ คือ
รถมันดูดีเลยนะ
คือก่อนออกไปไหนผมขอล้อดำไว้ก่อนยางดำ
ใช่
เออ
มันก็ดูใหม่แล้วพี่
ไอเช่ก็ล้อดำตลอด
ใช่ ฮะ
ออกมาก็สเปรย์เลแลนพ่น
<laughs> แต่แต่สีนี่เลอะตลอด
เออสเปรย์เลแลนพ่นคันนี้สวยคันนี้อยู่คุณมากี่ปี
อยู่มาโอ้โหน่าจะเกือบห้าปีแล้วพี่
ซื้อซื้อ
อ๋อ
ซื้อมากี่บาทปะ
เข้ามาถูกปะเข้าถูกตอนปะ
โอ้ย ได้อยู่
เออ
พ่อครับพ่อเคยขับไหม
ไม่เคยแตะเลย
นี่เขา
เอาเหรอ
อย่างเดียว
คันนี้พ่อเคยขับไหม
อันนี้ขับประจำพี่
นี่ใช้ประจำ
อ๋อ
เบนซ์เบนซ์พ่อขับไหม
มันให้มาเลย
มันให้พ่อเลย
ให้กับคันนี้
เอาสองคันนี้
เขาถามเขาถามผมจะขายคันไหนก็ขายซีคูปสิพี่เอ็นมันต้องเก็บถูกไหม
เออ
โอ้
คือคือเดี๋ยวกันถ้าจะขายเพื่อให้ป๋า
ครับ
กูเห็นต่าง
ป๋าต้องขับเบนซ์วะ
ถ้าเป็นกูกูให้เบนซ์ป๋า
<laughs> มันดูสบายกว่าปะ
แต่ถ้ามอง invest เนี่ย
อ่าไอ้นี่
ต้องเก็บไอ้นี่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เพราะไอ้นู่นอ่ะมันลงตลอด
ใช่เขาถือว่าเป็นคนฉลาด
แต่แต่ป๋าไม่เคยขับคันนี้เลย
ไม่เคยขับเลยครับนั่งอย่างเดียว
นี่ ยุให้ซื้อสามห้าอยู่
เออ
ก็ได้ก็ได้ที่ออโต้ไงพี่
ป๋าก็ให้ทางเลือกมันบ้างดิ
<laughs> แล้วเอาสามห้า
มึงจะต้องขายคันนี้เออ
เออ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
หรืออะไร เอ
เออ
อ
บอกแรกแล้วตังค์ยังเหลือเลย แต่คันนี้ไม่มีลงนะผมว่า
ไม่ไม่ไม่น่าลงแล้วครับป๋า
มีแต่
ใหม่ขนาดนี้
มา
เราก็เบิกเท่าที่หาได้พี่นะตอนนั้นนี่ซื้อของเก็บไว้ประมาณสองปีของครบก็โยนเข้าอู่เลยพี่ทีเดียว
อือหือ
ตอนนี้อะไรเขามีนะต้องไปแขวนข้างกำแพงหมดเลยต้องทำห้องแม่ทำชั้นเก็บตู้ปิดฝาเลย
เดี๋ยวฝั่งนู้นไปดูพี่แม่ง อาร์ สามสิบสี่ ประมาณตู้นึงอ่ะ
เหรอ นี่แค่ของลูกนะแค่พ่อ
เก็บอย่างดี
เล่นลูกยับเลยละ
เออ
ดูของพ่อไหม
นี่
มีเหรอ
มี
นี่
จริงเหรอ
ดูของพ่อไหมจะได้ให้ลูกเล่นพ่อบ้าง
ไหน
ไม่ผมมาผ่านมาเยอะผมก็ต้องให้กลับให้กลับไปบ้าง
อ่า
อ๋อ
ดูดูของพ่อนี่นี่นี่ไปดูของพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวฝั่งนู้นเหรอ
นี่ประตูนี้ดูของพ่อนี่
นี่นี่ นี่เลยพี่
นี่ประตูโดเรมอนปะเนี่ย
เออดูของพ่อ
เรามาเข้าเลยไม่ต้องถอด
ให้ดูดิ
เมื่อกี้
รองเท้าพี่ไม่ต้อง
เมื่อกี้
โอ้โห
ถอดเข้ามาเลย
เมื่อกี้ พ่อพ่อจ้องลูกพ่อจ้องลูก
โอ้โห
อันเนี้ย
โอ้โห
คุณพ่อไม่ธรรมดานะ
ว่าเป็นนักดนตรีเหรอครับ
คุณพ่อเล่นดนตรีกับ
เหรอ
พี่เทลลี่
เจลลี่
อ๋อ
รุ่นเดียวกัน
เออ
โอ้โห
คุณพ่อไม่ธรรมดานะ นี่คุณพ่อคุณพ่อเล่นเล่นดนตรีอะไรไปบ้างครับ
โอ้โห
ตอนแรกก็เล่นกีตาร์
อืม
ตอนหลังมาเล่นนักร้อง
นั่นไง
อ๋อ
เคยเล่นนักร้องไหม ฮะอยากลองเล่นนักร้องดูไหม
ทางดีซะด้วย
เฮ้ยเฮ้ยคัดเลยคัดเลย
อะไรเงี้ย
ไปไปพ่อไป
หน้า ยังไม่ดู
เออยาว
เล่นร้องกันดีกว่า
ยาวยาว
เออ
เออ
ตอนหลังก็เล่นกีตาร์เก่าๆอ่ะ
ครับ
ฮะ
ตัวนี้ก็ประมูลจากญี่ปุ่นเพื่อนเบนก็ซื้อมาให้
อ่าฮะ
อ๋อ
โต้แล้วก็ที่เหลือก็อยากจะเล่นตรงไหนก็ฟังเสียงก็ค่อยๆสะสมมา
อืม
แล้วก็ไปทำ setup ใหม่ เครื่องเสียงก็แบบธรรมดาธรรมดา
อุ้ยสวยทั้งนั้นเลยอ่ะ อือหือ
ไอ้ลายกีตาร์ไม้ผมเบื่อแล้วผมก็เลยทำเป็นพวก sunburst ก็คือสีมันจะสวยกว่า
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็กีตาร์ไฟฟ้านี่ตัวสีทองที่ใหม่ๆนั้นไม่ได้เล่น เอ่อซื้อมาเก็บไว้ประมาณ สี่สิบห้า ปี
อือฮึ
อือหือเหมือนเหมือนมีลายเซ็นด้วยอ่ะพ่อ
ลายเซ็นเทลลี่แต่ถ้าลายเซ็นตัว Fender
เนี่ย Fender
Strat ตัวนั้นคาราบาวทั้งวงเซ็น
อ่า
โอ้โห
เบนเขาไปเคาะประตูแล้วก็เคาะรถตู้อ่ะ
ครับ
คาราบาวทั้งวงแล้วเซ็นให้แล้วก็ให้ผมวันเกิด
วันเกิด
เอาเหรอ
พ่อเมื่อกี้มีลูกน้องเรียกพ่ออยู่ไปไป
อะไร
พ่อพ่อไปเจอ
ลูกน้องเรียกว่าเออตัวนี้น่าจะหลายบาทแหละ
กูเห็นกูเห็นกระบะออกมาแล้วเดี๋ยวกูคว้าปั๊บกูขึ้นแล้วมึงมึงล็อกพ่อไว้เลยนะ
ใช่ เออได้เลย ชั่วจริงเราเนี่ย
อ่าพ่อก็เล่นแล้วพ่อเล่นคนเดียวเหรอ
พี่เทลลี่แวะมาแล้วพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติก็มา
โอ้
อ๋อ
แล้วก็นักร้องนักร้องที่เป็นลูกค้าจิมมี่ร้องนั่งเล่นก็มานั่งนั่งเล่นกัน
พี่ปาล์มอินซิงก็แวะมา
อัพเหลือบซ้าย
อ๋ออ๋อนี่มีของเลยดิเอาแล้วเสียงบานปลายว่ะ
อืม
รุ่นนี้ประมาณสักหกสิบปีได้
อืมไง
โอ้โห
หนักกว่ากูเยอะ
เหรอ
สมัยก่อนเนี่ยเล่นร้องเพลงกันอยู่หกเจ็ดสิบเพลงนี่ไม่ต้องเปิดโน้ตเลยร้องได้เลยคุณขอเพลงอะไรร้องเลยร้องเพลงอะไรขอเลย
อืมอืมอืม อ๋อ
จำอยู่ในหัวอยู่แล้ว
จำอยู่ในหัวแล้วแต่ตอนนี้ จำอะไรไม่ได้ ต้องกลับมารื้อฟื้นใหม่มาช่วยได้เยอะนะดนตรี
ใช่ครับพ่อช่วยได้เยอะดนตรี
ครับ แล้วก็การใช้มือการเล่นเนี่ยมันทำให้สมองเนี่ย
สั่งการไปที่ปลายประสาท
การแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น
อื
ความจำก็ดีขึ้นตามมา
ม ใช่เนี่ยจำไว้มึงอ่ะ
เออ
ใกล้แล้วมึงอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปซื้อกีตาร์แล้วเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
ใช่ใช่ใช่แล้วนอนหัววันนะ
นะฮะ
เออโอ้ยยากครับ
เออ
เออยากครับครับผม
ทางนี้ยากทางนี้ยากทางนี้ยากเนี่ยอ๋อที่ห้องคุณพ่อนะ
อ่า
อ่า
ไปไปไปทำไมพ่อกูไม่มีอย่างนี้บ้างวะ
ชอบมีพ่ออย่างนี้วะ คุณพ่อรับลูกเพิ่มไหมครับ
โอ้ยเขาอะรับลูกเพิ่มแต่เขาไม่เอาภาระอย่างมึง
ฮะ อ๋อเหรอ
ก็มีโซนนี้ที่ที่ถ้าสมมติว่ามีงานไดไอซ์ผมก็จะรถลูกค้าไปจอดฝั่งนู้น
อ๋อไดไอเครื่องนี้
ไดไอซ์ใต้ท้องใช่มีสองเครื่อง
อ่า
อ๋อ
อ่า
ใช่ก็คือเราเราทำครบวงจรพี่ไดไอซ์ห้องเครื่องใต้ท้องรถทำหมดเลย
ดีแจ๋วไป
อืม
ได้พี่ฝั่งนู้นกันพี่
ไปดูห้องต่อไปกัน
โอ้แต่รถเยอะนะ
โอ้ลูกค้าเยอะนะทำไมตอนกูเปิดลูกค้ามันไม่เยอะงี้วะ
อืม
ตอนกูเปิดเงียบกิ๊บ
แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องที่ผมเก็บรถแข่งพวกของ Honda อะไรไว้ห้องนี้พี่
อ่าห้องนี้มึงต้องพูดดีๆนะ
อ่า อาร์เอชนี่
ครับพี่
อ่าพ่อมึงยืนอยู่นะ
<laughs>
แข่งรถเหรอ
เปิดไฟหน่อยไหม ใช่พี่อันนี้รถจริงพี่
คุณ แข่งแบบ circuit เหรอ
circuit ครับ
โอ้
คุณแข่งรถมากี่ปี
ผมแข่ง circuit มาน่าจะประมาณแข่งเล่นๆนะสองแล้วก็แข่งจริงจังอีกสองปี
อ่า
ก็สี่ปี
สี่ปี
สี่ปีถ้วยขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้แค่สองปีหลังพี่สองปีแรกยังแบบหลงทางหลงที่หลงทางอยู่
อ๋อเหรอ
จนจนพี่ออฟพี่ออฟพาไทยอ่ะไอ้เบนซ์มึง
ครับ
นี่ดีกว่าถ้ามึงแข่งอย่างนี้นะมึงก็ยังอยู่ที่เดิมก็เลยลากผมขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าระหว่างเนี่ยมึงจะไปอยู่ไงเขาก็จัดจัด
อ่า อ๋อ
manage ทีมให้ผมหมดเลยว่าไปอยู่กับพี่โอนะเดี๋ยวให้เขาดูแลก็ปตทดูแลไปอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะตอนนั้นพี่ออฟเขาสิงเอล
อ่า อ่า อ๋อ อะไร
จับรถไหมจับรถไหม
นี่รถแข่งเหรอโอ้โหนึกว่ารถบ้าน
คุณสังเกตไหมทำไมฟอร์มูล่าวันเนี่ยรถแม่งเงาตลอดเวลาแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วทีมงานฟอร์มูล่าวันแม่งฉีดน้ำยาเขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าฉีดแล้วเช็ดอะ
อ่าฮะ
รถมันความเงาเนี่ยมันมีผลนะเว้ย ทุกทุกอย่างที่เกี่ยวกับความเร็วมันต้องเงา
อ่า
มันต้องเร็วมันต้องลื่น
อ่า
แรงเสียดทานนะพี่
ถูกต้อง
อืมเออว่ะ
อันนี้ผมเรียนวิศวะมา
ฝนตกฝนตกนี่เห็นได้ชัดเลยนะ
เออ
อ่า
อืม
เวลาฝนตกมาปั๊บไอ้นี่เขาคนก็เปิดกระจกปัดอย่างนี้ไอ้เบนซ์นะฉับชิลสบาย
เคลือบกระจก
เออ
อืม
น้ำก็กิ้งเลย
เคลือบกระจกหลายชั้นเลย
เออ
เออนี่คือรถแข่ง
ใช่รถแข่งประจำผมเลย
รถแข่งประจำของคุณ
ก็อาทิตย์หนึ่งก็ไปวิ่งตัดใหม่นะพี่วิ่งบนเล่นมีทะเบียนครบ
คุณพ่อเคยขับไหมครับ
ไม่เคยครับ
<laughs>
นั่งไม่ได้ด้วยครับไม่มีเก้าอี้นั่ง
ทำไมคุณพ่อไม่ ไม่เอาคุณพ่อไปลองขับในสนามพีระดูอะ
แต่ก่อนเขาก็วิ่งอยู่พีระพี่ก่อนที่ผมเป็นเด็กอ่ะเขาก็วิ่งเล่นอยู่
อ๋อพ่อเป็นนักแข่งด้วยเหรอ
เล่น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 
อ๋อ
ขับเล่นๆอารมณ์ track day
ดาวกระจาย
อ๋อแล้วคุณพ่อนี่ก็เฟี้ยวแต่วัยรุ่นเลย
ครับเฟี้ยว
อืม
ตอนวัยรุ่นคุณพ่อแต่งรถ
เลย แต่งรถเครื่องเสียงกล้อง
อ๋อ
โอ้ชุดใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ครบครบ
พอไอ้เจ้านี่เริ่มได้รถเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยมาดูถ้วยเนี่ยกองนี้เลยข้างนอก
เออเออเข้าใจครับพ่อ
เริ่มใช้เยอะเยอะเยอะก็เลยหยุดทุกอย่าง
พ่อต้องถอยเพื่อไปเติมให้นี่
ถอยเลย เติมให้มันเต็มเต็ม
อ่านี่ถ้วยรางวัลคุณ
ใช่ก็จะเป็นพวกงานโตโยเชฟเลอร์อะไรเงี้ยครับได้แชมป์ประจำปี Open
เยอะมาก
Open Single Cam ก็คือ cam เดี่ยวก็คือเราได้แชมป์ประจำปีมา
อืม
พอได้รายการโตโยเชฟเลอร์ปุ๊บก็ขยับมาเป็นซูเปอร์เทอร์โบรุ่น Japan ยี่สิบบวกก็ได้แชมป์
อืม
single cam เหมือนกันพี่
ท่านผู้ชมดูอยู่ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าหูถ้วยเยอะนะครับพี่โหอย่างนี้สบายเลยทุกถ้วยหนึ่งอันมีราคานะครับ
<laughs> ใช่ครับ
คือ ไม่ใช่ราคามูลค่าของถ้วยนะครับ
ราคา
กว่าจะได้มันเนี่ยครับ
นี่ฮะ
รวมกันนะครับคือถ้วยนี้สองแสน
หนึ่งแสนเลย
มันมันเป็นแบบนี้นะ
ต้องครับ
เออ
แล้วอย่าหวังว่าโหพี่ก็ได้เงินรางวัลจากการแข่งขันรถยนต์จำไว้นะครับการแข่งขันรถยนต์ที่หนึ่งแจก
ใช่
เจ็ดพัน
<laughs> ทำรถไปเท่าไหร่ครับพี่โก้
ทำ ล้านกว่า
<laughs> เรื่องจริง
เป็นเรื่องธรรมชาติ
เต็มที่แสนนึงอะแต่ทำรถไปสองล้านเอออะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็เป็นความชอบของแต่ละคนแต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกท่านผู้ชมหรือน้องๆนะครับถ้ามีสตังค์
เออ อืม ใช่
แข่งในสนามดีที่สุด
ใช่
นี่คือเกียรติยศนะครับพอมีฝีมือมีทุกอย่าง มันก็จะทำให้มีผู้สนับสนุนเข้ามาเบนซ์เขาก็มีผู้สนับสนุนของเขา
อืม
ครับ
และไม่ใช่แค่รถจริงอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราจะพามันฉลับไปเรื่อยๆเราเราทะลุทางนี้
อะไรไม่มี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 รถไม่จริงอีกเหรอ
อ่ะไปดูอีกไปดูอีก
โอ้โหเออว่ะมันเหมือนรังมดจริงๆว่ะทะลุนู่นทะลุนู่น
มาพี่
แล้วรถคันนี้สนับสนุนโดยพี่เฮงด้วยนะมีพี่เฮงกระดาษด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่พี่ พี่เองกระดาษใช่พี่
ก็นี่แหละกูว่าไอดอลมันคือพี่เฮงแหละ เป็นซักแซกอย่างเงี้ย
นี่ก็ถ้วยอีกโอ้โห
อันนี้ก็แค่บางส่วนพี่ เพราะว่า
เดินอ่านอ่านอ่านป้ายถ้วย
อ่านยังไงหมดอ่ะเพื่อน
ก็ลองอ่านดูว่ามันคืองานรถยนต์หรืองานอะไร
อันนี้คือรถบังคับหมดเลยพี่ ก็จะเป็นพวกเมืองนอกที่ผมเก็บสะสมไว้
ฮะ อ้าวไม่ใช่รถยนต์เหรอ
บางส่วน รถยนต์ห้องนู้นหมดเลยพี่
เดี๋ยวนี่รถบังคับอ่ะเนี่ย
นี่รถบังคับพี่
นี่แค่ส่วนหนึ่งเล่นทั้งรถ แต่ง
อืม circuit
รถแข่ง
เออ
แล้วก็รถบังคับ
ก่อนแข่ง circuit เนี่ยผมโตมาจากรถบังคับก่อน
อื
อ๋
ม
ใช่พี่
อแล้วเขามีเหรอรถบังคับ
มึงก็ถามไม่คิดถ้วยขนาดนี้ไม่มีมั้ง
ไม่อยากรู้อะอยากเห็นว่าเขามีเยอะเหรอ
มีเนี่ยดูเขาแข่งทุกประเภทแต่ผมไม่รู้นะว่าแข่งอะไรบ้างเพราะว่าผมเจอเบนซ์ตั้งแต่สมัย
ปี สองพันสอง ได้ตั้งแต่สนามเสือใหญ่อุทิศ อาร์ ซี เอส
อาร์ ซี เอส
โอ้
พี่โก้
ในห้างในห้าง
โห
พี่โก้
ตู่
พี่โก้เล่น drift อยู่
อ่
สนามไร
เออ
า
ล่ม
เล่นทุกอย่างเหมือนกันนะเราเนี่ย
กี่ปีอ่ะ
ยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปีที่แล้ว
ยี่สิบสามปีเนี่ยพี่
กูเดินคู่กับปรินวันพอยต์ ไหล่นี่ชิดกันเลย
แล้วตอนเนี้ยพี่
ห่างกันละ
<laughs> เขาไปเปิดสนามอยู่
เปิดสนามวันวันไม่ทำอะไรหรอกนี่ไงพวกนี้ที่ผมบอกคุณไงที่ผมก็ได้คุณฟัง
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
เวลาแข่งที่ อาร์ ซี เอส อะระดับแชมป์โลกมา
อืม
มันจะมีการประทานสัมปทานถังขยะกัน
อืม
ใน อาร์ ซี เอส
อ่าฮะ
พอแชมป์โลกเวลามันมาจากเมืองนอกอะเวลามาทำอะไรมันทิ้งหมดทุกอย่าง
ทิ้งมันไม่เอาเลย
ใช่ทิ้งเลย
อ่าทิ้งเลยคือไอ้พวกเบอร์ใหญ่ก็จะได้สัมปทานด้านแชมป์โลกไอ้
ใช่พี่
อ่า
พวกรองหน่อยก็ได้สัมปทานระดับอบต ไอ้พวกมาใหม่
อ่า
รอขยะจากสองฝั่งข้างบน
อ่า
ถ่ายลงมาเออ
อันนี้ก็ประมาณเป็น body ที่แบบเริ่มเล่นมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง พี่ อันนี้
มึงจะเอารถจอดทุกซอกไม่ได้เบนนี่รถบังคับดู
โอ้โห
ใช่ รถบังคับ
ซะ
ก็มีตั้งแต่ปี สองพัน ต้นๆเลย สองพันหนึ่ง สองพันสอง อันนั้นพี่ป๊อปปี้เขาสปอนเซอร์อยู่พี่ ยูไนเต็ดฟู้ดใช่พี่
ท่านผู้ชมครับรถบังคับและทำ paint ลายแบบนี้เนี่ยไม่ถูกนะครับ
ใช่
อืม
body body อาจจะไม่แพงมาก
ครับค่าทำสีแพงกว่า
อืม
body พี่
ค่าทำสีแพงกว่า
จริงเหรอ
ใช่ อย่างสมมติ body พันหนึ่งค่าทำสีประมาณพันเจ็ด
อือหือ
เออ
แต่ว่ามันด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์เราพี่ อย่างของผมอ่ะ มันจะเป็นสีทองแดงแล้ว
อ่า
อ่า
ก็คือใครเห็นมันด้วยหางตาในสนามก็จะรู้แล้วว่าเออไอไอเบนซ์แม่งมาใช่
เป็นรถเราอืม
แล้วอย่าลืมนะมันเป็นสิ่งของที่รับแรงกระแทกของรถบังคับก่อนเสมอนะ
อืม body อ่ะ
โป๊ะแตก
ชนนิดแตกหน่อยเปลี่ยนแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยว
อ่าฮะ
aerodynamic เสีย
อืม
นี่
ใช่พี่ เนี่ยก็จะมีพวก
แต่นะ
on-road มีทุกอย่างเลยพี่
โอ้แต่มันบางมากเลยนะ
แล้ว body อ่ะมันมีตั้งแต่ความหนา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่ง มิล มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการอะไร เราก็ต้องเลือก
โอ้โห
แล้วก็ body aerodynamic ทุกอย่างไม่มีผลหมดเลยพี่
อืมไม่ใช่ว่าเป็นรูปรถอย่างเดียว
จริง จริงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมี
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ศาสตร์มันมีเยอะ
ใช่เยอะมากพี่
อืม
เออศาสตร์มันมีเยอะนี่นี่นี่
ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องรถบังคับต่อ
ไปห้องไหน
เดินเดินนี่ดีกว่าพี่กว้างๆ
โอ้พอแล้วกูเริ่มเมื่อยแล้ว
เยอะจริง
กูเล่นนะกูเล่นแต่เสียตังค์
ๆเออเขาไม่เคยได้ตังค์ได้ตังค์
มาเล่นนะ มาเล่นได้ตังค์
อะไรนะ
เออ
โอ้โหเป็นไงไอ้ทิศ
โอ้โห
ไอ้ทิศเป็นไง
นี่มัน Streetgarage ว่าจะเป็นรถบังคับบานปลายแล้วมั้งโก้
สิบขวบโค่นแชมป์โลกรถทามิยา
เฮ้ย
ใช่พี่
นี่ถ้าเป็นเช่ก็สี่สิบห้าขวบ
ฮะ
ภาคผู้เยาว์
<laughs> อายุเท่าไหร่สิบขวบ
สิบขวบด้วย
กระทำชำเราประหารชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ดูเดี๋ยวแชมป์โลกของจริงนะเขามีตัวนี้เหมือนผมเลยอะไอรอนแมนอะ
โอ้ ใช่ เหมือนคุณเลย
เหมือนที่บ้านผมเลยอะ มันเป็นอะไรที่ต้องซื้อนะเพราะมันถูก
กูเลย
ใช่ใช่ใช่
ถูกแล้วแม่งคุ้ม
เฮ้ยผมซื้อนะผมอยากได้ถ้ามันสั่ง
อืม
ได้พ่อเปิดสวิตช์แล้วมันดอกแดกดอกแดกมันคุ้มอ่ะแม่งร้อยกว่าบาท
เออเออชอบชอบชอบ เออ
เออ
พวกนี้รถมีประวัติหมดเลยครับ
เนี่ย มีประวัติหมดเลยครับพ่อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าประวัติเยอะขนาดนี้ผมว่าต้องต่อ
อีก อี พีหนึ่ง
อีกอี พี นึงดีกว่า
รถบานปลายไหม
เอาไหม
เออ
เราต่อ อี พี ไหม
ใช่
เอาแบบว่าดูราคาแต่ละคันความเป็นมารวมถึงถ้าใครจะเล่นรถบังคับน้ำมัน
อืม
มันจะต้องเริ่มยังไงต้องมีสตางค์กี่บาท
ใช่
แล้วถ้าเกิดจะไปแข่งระดับเบนซ์เนี่ย
นะฮะ
จะ on tour เลยไประดับโลกเนี่ยจะต้องใช้เงินกี่บาทต่อแมตช์
อ่า ใช่
เออแล้วคนธรรมดาควายอย่างเช่สามารถบังคับได้ไหม
อ่ะฮะ อ่า
เออนอกจากเมียบังคับมันมันสามารถบังคับอย่างอื่นอีกได้ไหม
นอกจากเมีย
เออใช่
เออถูกป่ะมีประวัติหมดทุกคันรวมถึงของเล่นด้วยก็เดี๋ยวต่ออันนี้คือ Streetgarage เราพาดู
ใช่
car care
เรียบร้อยแล้ววนดูหมดแล้ว
car care ชื่ออะไรขออีกที
Be Clean Car Detailing พี่อยู่ที่กรุงเทพกรีฑาเจ็ดครับผม
อยู่ที่
แวะมาได้
search ใน Google เจอเลยไหม
ก็ search คำว่าร้านล้างรถ Be Clean Car Detailing พี่
อืม
เดี๋ยวพี่ดินขึ้นข้างล่างนี้ให้
ล้างเร็วมาก
ครับผม
ล้างเร็วมากนะครับพี่ดินขึ้นข้างล่างนี้ให้ Facebook อะไรต่างๆจะขึ้นข้างล่างนี้ให้
อืม
ครับผม
คนอยู่แถวกรุงเทพกรีฑาหรือจะแวะเวียนมาทางนี้มาล้างรถผมจะบอกว่าการล้างรถสวรรค์ของคนล้างรถนะ
ใช่ครับ อืม
ของคนกรุงเทพนะก็คือการล้างเร็วและสะอาด
ใช่
อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริง
ใช่คอนเซปต์คือเร็วรอไม่นานพี่
ถูกต้องเมื่อไหร่ก็ตามที่
อืม
car care รอนาน
เบื่อ
ไม่มีใครอยากมาล้างครั้งที่สองหรือครั้งที่สองคนก็จะจำได้น้อยมากแต่ถ้าล้างเร็วลุมสะอาดราคารับได้
อืม
ครับ
ยาวๆ
ใช่ครับ
อยู่กันยาวๆ
ใช่
ใช่แล้วยิ่งลูกค้ามาเนี่ยเจอผมป่าตลอดแล้วถ้ามันมีมันมีเกิดผิดพลาดอยู่แล้วพี่บางทีไม่สะอาดตรงตรงนี้เขาก็จะกลับมาบอกเราไงพี่ด้วยความที่เราเจอลูกค้าตลอด
อ่า ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องอันนี้ฝากไว้ด้วย car care
ครับผม
ตรงนี้เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรา
อ่า
อี พี หน้า
อ่ะฮะ
รถบานปลายเป็นรถวงเล็บบังคับบานปลาย
ใช่ อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่
กับ เบนซ์วิง
เว้น นะฮะ
อ่า อี พี นี้เอาเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวลามึงจะเล่นอ่ะ มันเหนื่อย
แล้วไปคนเดียวไม่ได้นะพี่รถน้ำมันต้องมีช่างเครื่อง
ทำไมอ่ะ
มึงเริ่มแข่งปีอะไร
สองพันหนึ่งครับพี่
มึงเป็นที่สองสองพันสี่
ใช่ที่สองของโลกปีสอง
สามสามปี
มึงเก่งไปมึงเก่งไป
ใช่ใช่
มึงมึงมึงเก่งไปเบน